สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ใน topic เวลากับประวัติศาสตร์ สัมพันธ์กันอย่างไร การศึกษาเรื่องราวในอดีตเกี่ยวข้องกับเวลาอย่างไรนะ นักเรียนสงสัยไหมคะ เวลาและช่วงเวลา หนึ่ง บอกให้รู้ว่าเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นและสิ้นสุดเวลาใด สอง บอกให้รู้ว่าเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมานานเท่าใด สาม บอกให้รู้ว่าเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นก่อนหรือหลังเมื่อเปรียบเทียบกับเหตุการณ์อื่นๆ สี่ บอกให้รู้ถึงความสัมพันธ์หรือเกี่ยวข้องของเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ และห้า ทำให้เข้าใจและวิเคราะห์เหตุการณ์ต่างๆในประวัติศาสตร์ได้ดีขึ้น เวลาและช่วงเวลาในประวัติศาสตร์ เวลาในประวัติศาสตร์ นิยมบอกเป็นปี ถ้าต้องการให้รู้ชัดเจนมากขึ้น จะบอกเป็นวัน เดือน ปี เพราะมีความสำคัญมาก ช่วงเวลาในประวัติศาสตร์ บอกให้รู้เวลาที่ชัดเจน เกี่ยวกับบุคคลหรือเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ การค้นพบหลักฐานทางโบราณคดีในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย ยุคหินเก่า เราจะพบเครื่องมือหินยุคหินเก่า บริเวณอำเภอทุ่งตะโกจังหวัด ชุมพร ยุคหินกลาง เราจะพบขวานหินยุคหินกลาง บริเวณอำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา ยุคหินใหม่ เราจะพบขวานหินขัด บริเวณอำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี ยุคสำริด เราจะพบขวานสำริดที่บ้านเชียง อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี ยุคเหล็ก เราจะพบเครื่องมือเหล็ก อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี ต่อไปเป็นการแบ่งตามอาณาจักร สมัยทวารวดีนะ เป็นช่วงที่ แคว้นทวารวดี ประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ดถึงสิบ ต่อไปยุคสมัยละโวหรือลพบุรี จะพบในช่วง พุทธศตวรรษที่ สิบสอง ถึง สิบแปด สมัยศรีวิชัย จะพบในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบสาม ถึง สิบแปด สมัยตามพลลิน จะพบในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบสาม ถึง สิบแปด คราวนี้ใช้เกณฑ์การแบ่งตามราชธานีนะคะ เราก็จะเอาตั้งแต่สมัยสุโขทัยเป็นราชธานี ในช่วงพศหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ถึง สองพันหก ยุคที่สองนะคะ สมัยอยุธยาเป็นราชธานี จะอยู่ในช่วงพศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม จนถึง สองพันสามร้อยสิบ ที่เราเสียกรุงครั้งที่สอง ยุคธนบุรี จะเริ่มตั้งแต่ นะกรุงธนบุรีเป็นราชธานี พศสองพันสามร้อยสิบ ถึง พศ สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ยุคสมัยรัตนโกสินทร์เป็นราชธานี หรือกรุงเทพเป็นราชธานี จะอยู่ในช่วงตั้งแต่พศ สองพันสามร้อยยี่สิบห้า จนถึงปัจจุบัน แบ่งตามราชวงศ์ สมัยราชวงศ์พระร่วง สุโขทัยเป็นราชธานี ปฐมกษัตริย์ก็คือพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ สมัยราชวงศ์อู่ทอง อยุธยาเป็นราชธานี ปฐมกษัตริย์ก็คือสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง พระเจ้าอู่ทอง สมัยราชวงศ์สุพรรณภูมิ อยุธยาเป็นราชธานี ปฐมกษัตริย์ก็คือสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่ง หรือขุนหลวงพระง่วง สมัยราชวงศ์สุโขทัย อยุธยาเป็นราชธานี สมเด็จพระมหาธรรมราชาเป็นปฐมกษัตริย์ สมัยราชวงศ์ปราสาททอง อยุธยาเป็นราชธานี ปฐมกษัตริย์ก็คือสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง สมัยราชวงศ์บ้านภูหลวง เอ่อ อยุธยาเป็นราชธานี ปฐมกษัตริย์ก็คือสมเด็จพระเพทราชา สมัยราชวงศ์พระเจ้าตากสิน ธนบุรีเป็นราชธานี ปฐมกษัตริย์ก็คือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สมัยราชวงศ์จักรี กรุงเทพมหานครเป็นราชธานี ปฐมกษัตริย์ก็คือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ตั้งแต่ช่วงระยะเวลาพ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบห้า เป็นต้นไป แบ่งตามรัชกาล สมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ยุคสมัยราชวงศ์พระร่วง เป็นยุคที่สุโขทัยเป็นราชธานี สมัย ราช เอ่อ พระนารายณ์มหาราชนะ เป็นยุคสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง เป็นยุคที่อยุธยาเป็นราชธานี สมัยราชวงศ์จักรี ในสมัยรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นกษัตริย์ ต่อไปนะคะ เป็นการแบ่งตามการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง ก็แบ่งออกเป็นสองสมัย คือสมัยที่หนึ่งเป็นการปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ ซึ่งพระมหากษัตริย์เนี่ยจะมีอำนาจเบ็ดเสร็จนะ ปกครองบ้านบ้านเมือง สมัยที่สองคือสมัยประชาธิปไตย หรือสมัยที่เราเรียกว่ารัฐธรรมนูญ จะเป็นการเปลี่ยนแปลงการปกครองมาเป็นระบอบประชาธิปไตย นะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า จนถึงปัจจุบัน การเปลี่ยนแปลง ทางวัฒนธรรม ก็แบ่งออกเป็นสมัยโบราณ นะ อันนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมสมัยโบราณของตะวันตก จะเป็นยุคที่เรามีวัฒนธรรมแบบ กรีกโบราณ วัฒนธรรมแบบโรมัน วัฒนธรรมแบบอียิปต์โบราณ หรือวัฒนธรรมแบบเมโสโปเตเมีย สมัยกลาง สมัยกลางเนี่ยจะเป็นลักษณะของวัฒนธรรมที่จะเริ่มตั้งแต่ ราวพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ด จนถึงพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีการค้นพบโลกใหม่ สมัยใหม่ สมัยใหม่นี้ก็จะเริ่มตั้งแต่ช่วง รับวัฒนธรรมตะวันตกมาจนถึงปัจจุบัน และต่อไปก็จะเป็นเกณฑ์การแบ่งรัฐบาลที่บริหารประเทศ ตั้งแต่สมัย รัฐบาลยุคแรกที่เป็น ปกครองนะคะเปลี่ยนแปลงการปกครองตั้งแต่สมัยพระยามโนปกรณ์นิติธาดานะซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกจนกระทั่งถึงสมัยปัจจุบันคือสมัยของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งเป็นรัฐบาลในช่วง รัฐบาลที่ ยี่สิบแปด ของประเทศไทย ต่อไปนะคะ หลังจากที่นักเรียนได้ฟัง teacher อธิบายนะ แล้วก็สรุปในเรื่องของเวลาและประวัติศาสตร์ คราวนี้เราลองมาทำแบบฝึกหัดดู เพื่อทดสอบดูซิว่านักเรียนเนี่ยฟังแล้วเข้าใจแค่ไหน เริ่มตั้งแต่ข้อที่หนึ่ง ข้อใดมีความสำคัญและเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ กสถานที่ ขวิถีชีวิต ควัฒนธรรม งวันและเวลา เฉลยก็คือข้ององู วันและเวลา ข้อสอง ข้อใดไม่ใช่ การบอกช่วงเวลาในประวัติศาสตร์ ก ในช่วงเวลา พศหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ สุโขทัยส่งคณะทูตไปจีน ข อาณาจักรโคตบูรณ์ พุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบหก มีศูนย์กลางอยู่ที่นครพนม ค สุโขทัยตกเป็นเมืองขึ้นของอยุธยา พศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ง ในพศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า มีการใช้เงินบาทเป็นเงินตราสำหรับเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน เฉลยข้ององูนะคะ ในพศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า มีการใช้เงินบาทเป็นเงินตราสำหรับเป็นสื่อกลางใช้แลกเปลี่ยน ข้อสาม มนุษย์ที่ยังเร่ร่อนอาศัยอยู่ตามเพิงผา ใช้เครื่องมือหินแบบง่ายๆเป็นมนุษย์ในยุคใด กยุคหินเก่า ขยุคหินกลาง คยุคหินใหม่ งยุคโลหะ คำตอบก็คือกไก่ ยุคหินเก่า ข้อสี่ การแบ่งสมัยก่อนประวัติศาสตร์เป็นยุคหินและยุคโลหะ มีหลักเกณฑ์ในการแบ่งอย่างไร กรูปร่างหน้าตาของมนุษย์ ขภาษาพูดและภาษาเขียน คการตั้งบ้านเรือนอยู่ริมน้ำ งเครื่องมือเครื่องใช้ คำตอบก็คืององูนะคะ เครื่องมือเครื่องใช้ ข้อห้า การค้นพบอะไรที่นับเป็นวิทยาการสำคัญที่สุดในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ กการหลอมโลหะเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ ขการนำสมุนไพรมาใช้รักษาอาการเจ็บป่วย คการทำเครื่องปั้นดินเผาที่ใช้งานได้ทนทาน ง การใช้ไม้มาทำเป็นด้ามผูกติดกับขวานหิน กอไก่นะคะ การหลอมโลหะเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ teacher ก็หวังว่านักเรียนเนี่ยควรจะเข้าใจเรื่องราวที่ teacher อธิบายไปในคาบนี้ทั้งหมด ถ้านักเรียนไม่เข้าใจนักเรียนก็กลับไปทบทวนบทเรียนอีกครั้งหนึ่ง นะมาต่อไปนะคะ teacher ก็จะมาสรุปนะความรู้ในคาบนี้ในเรื่องของเวลากับการศึกษาประวัติศาสตร์ มีประโยชน์อะไรกับชีวิตของเราที่เราต้องมานั่งศึกษาประวัติประวัติศาสตร์ อันดับแรกก็คือเป็นการลำดับเหตุการณ์ ว่าอะไรเนี่ยมันเกิดขึ้นก่อน อะไรเกิดขึ้นหลัง อะไรเกิดขึ้นเมื่อไร ใช้ในการกำหนดการนัดหมาย ใช้ในการวางแผนว่าจะทำอะไรเมื่อไหร่ สวัสดีค่ะนักเรียน teacher ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าทุกคนคงจะ ตั้งใจเรียนในคาบต่อไป